สบายดี สวัสดีบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงๆพี่น้อง อ่า มื้อนี้ เอฟ ซี ขอมาหลายพี่น้อง เอฟ ซี ขอมาหลายว่า อ่า มื้อนั้นไปถ่ายประตูไชเนาะ คือบ่ไปถ่ายหาดหลวงให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นพี่น้อง อ่า มื้อนี้ก็สิได้ไปถ่ายหาดหลวงหรือว่าคนจะหลายบ่จะน้อยบ่นักท่องเที่ยวจะหลายบ่พี่น้องนั่นแหละ ไปเบิ่งบรรยากาศนำพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะ วันนี้เราอยู่เดินหาดหลวงเนาะพี่น้องเด้ออยู่เดินหาดหลวงเนาะ รู้สึกแบบคนหลายเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบห้าพี่น้อง Merry Christmas พี่น้องนี่นั่นแหละเนาะออก ออกเสียงอังกฤษบ่ตรงปานใด <laughs> เด็กน้อยเนาะแต่ง Merry Christmas เนาะ รู้สึกว่ารถทัวร์ต่างประเทศอ่าห้าคันหกคันพี่น้องเนาะเมื่อกี้นี้เห็นรถทัวร์ไปออกไปสองคันแล้วเนาะ คือบางคนก็ค่อยค่ำยามแลงๆก็หาสู่หาแฟนมาย่างออกกำลังกายพี่น้องเรานี่เดินสายเดี่ยวทุกมื้อเลยเนาะ <laughs> จั่งซี้พี่น้องเด็กน้อยพี่น้อง แต่งตัว Merry Christmas พี่น้องเห็นบ่แต่งตัวเด็กน้อยเนาะแต่งตัว ต่างประเทศพี่น้องต่างประเทศส่วนหลายเป็นชาวจีนหรือชาวเกาหลีก็บ่รู้เนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละ เข้าไปด้านในแล้วเบิ่งเนาะว่าคนจะหลายบ่จะน้อยบ่เนาะเออนี่มันรถทัวร์พี่น้องสามคันเรียนเนาะพี่น้อง ออกไปสองสามคันแล้วพี่น้องออกไปเมื่อกี้นี้เนาะ นี่ มื้อนี้โอกาสดีได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเด้อ ห่างหายกันไปโดนเติบเนาะที่บ่ได้มาลิ้น หาดหลวงพี่น้องเป็นเดือนปลายแล้วบ่เนาะหลังจากบ่ได้มาเนาะเป็นจั่งใดพี่น้อง นั่นแหละถ่ายช้าๆไปเนาะคันนั้นจะถ่ายช้าๆไปมื้อนี้ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศช้าๆนะก็คือ ขายพี่น้องนี่ ขายหมากส้มเป็นเลาะหมากส้มเนาะหมากส้มหมากหยังเนาะจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศไป จะเข้าไปด้านในหน่อยหนึ่งเนาะ ก็รู้สึกว่า เงียบเหงาๆหน่อยหนึ่งเนาะ เงียบเหงาบ่เป็นหยังพี่น้อง เราจะ พาทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศด้านในเนาะ เมื่อกี้นี้รถทัวร์ออกไปหลายคันเติบพี่น้องนั่นแหละเอ้าเคารพธงชาตินี่พี่น้อง <laughs> ถ่ายรูปเนาะมีการถ่ายรูปด้วยพี่น้องถ่ายรูป มาเคารพธงชาติพี่น้องจะเป็นทัวร์คนจีนบ่พี่น้องเนาะ น่าจะเป็นทัวร์คนจีนหลายกว่าเนาะ มื้อนี้ก็ โอกาสดีพี่น้องมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องป้องปายเนาะ มื้อนี้ก็น่าจะหลายแต่เรา มาช้าหน่อยหนึ่งเนาะแม่น สงสัยเรามาช้าพี่น้องมาช้าแล้วคนบ่หลายพี่น้อง ปกติคนน่าจะหลายกว่านี้เนาะ ช่วงนี้ก็อากาศจักสิหนาวๆพี่น้องเด้อบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงอากาศจักสิหนาวๆหน่อยหนึ่งเด้อ นี่ นี่ก็จะเป็นนก เป็นนกเป็นหยังพี่น้อง สามารถ บูชาได้เนาะ นี่ก็บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงแล้วก็บางคนก็เอา เอาน้ำเอาในเข้ามาขายได้พี่น้อง แต่ว่าช่วงยามจัดงานบุญบ่สามารถเอามาขายเนาะพี่น้องเนาะ สัมปทานอย่างเดียวพี่น้องเนาะ ได้เช่าได้หยังเนาะ แล้วมื้อนี้ก็โอกาสดีเนาะ โอกาสดีหน่อยหนึ่งพี่น้อง สิ โอกาสดีหน่อยหนึ่งเนาะ มื้อนี้ก็เบิ่งบรรยากาศนำกันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศเนาะ ช่วงนี้ก็ ย้านนักท่องเที่ยวนี่ย้านเพิ่นจะน่าจะกลับหมดพี่น้อง ปก ปกติคนน่าจะหลายกว่านี้เนาะ ปกติแบบ เรามามื้อนั้นคนหลายพี่น้อง แต่มื้อนี้ก็คนบ่หลายปานใดเนาะ แม่น นี่นะ ส่วนหลายเพิ่นจะ ย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ย่างเลาะเนาะ เข้าบ่อนนั้นออกซอยนั้นซอยนี้ บ่อนนั้นบ่อนนี้เนาะ จะย่าง เลาะเบิ่งหั้นแหละพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็นักท่องเที่ยวบ่หลายปานใดพี่น้องเด้อ มื้อนั้นเราไป ประตูชัยเนาะ มื้อนั้นเนาะ เราไปประตูชัย โอ้ คนหลายพี่น้อง มื้อนั้นเราไปเนาะ เราไปคนหลายอีหลีเดะ แล้วก็อีกบ่ฮอดเท่าใดมื้อพี่น้อง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด พี่น้อง เพิ่นจะจัด พี่น้อง จัด เคานต์ดาวน์หรือว่าส่งท้ายปีใหม่พี่น้อง ต้อนรับปีใหม่อยู่ที่ประตูชัยพี่น้องเด้อ มีหิมะอีกเด้อพี่น้อง <laughs> นั่นแหละ เออ หิมะก็มีพี่น้อง นั่นแหละคักสุดพี่น้อง อันนี้ นี่ คนครูบาอาจารย์ก็มาพี่น้องเนาะ มาเนาะ นี่หั้นแหละพี่น้อง โอ้ จะมี มะพร้าวมักหยังพี่น้อง ส่วนหลายนักท่องเที่ยวนี่น่า น่าจะเข้าวัด หาดหลวงใต้พี่น้อง เพื่อจะแบบไปเบิ่งหั้นแหละ แล้วก็ไปถ่ายรูปหรือว่าไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเนาะ นั่นแหละมันจะง่ายกว่าแล้วก็สะดวกเนาะ สะดวกกว่า นี่นั่นแหละพี่น้อง นี่ก็คือธาตุหลวงพี่น้อง มิ่งขวัญของชาวลาวนั่นเองพี่น้อง หลังจากห่างหายกันไปบ่ได้มาเบิ่งเป็นเวลาหนึ่งเดือนเนาะ หนึ่งเดือนกว่าที่เราบ่ได้มา นั่นแหละมื้อนี้ก็โอกาสดีพี่น้องที่เราได้มาเนาะ ใส่เพิ่นปิดแล้วพี่น้อง เพิ่นปิดบ่ให้คนเข้าแล้วเนาะ ปกติก็เข้าได้เด้อพี่น้องเด้อ เข้าได้เนาะ ปกติเนาะจะเข้าได้ ย่างเบิ่งพี่น้อง ย่างเบิ่งบรรยากาศ นักท่องเที่ยวต่างประเทศจะเป็นคนจีนพี่น้อง คนจีนหรือเกาหลีใต้เนาะ ก็บ่รู้คือกันเนาะ นั่นแหละ ย่างเบิ่งบรรยากาศหน่อยหนึ่งก่อนเนาะ แม่น หาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อืม นี่ นี่คือย่านแบบว่าเพิ่นเอา หยังเกาะ เอาเครื่องเอาขนมข้าวต้มมาขายพี่น้องเนาะ ด้านนั้นก็ได้คือกันพี่น้อง เอา มาขายเนาะ คักบ่พี่น้องคักบ่ ตัวนั้นก็ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้องเด้อ อันนี้คือคนจีนพี่น้องนะ คนจีนกำลังถ่ายรูปพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเนาะ บ่ทันได้รูป โอเคพี่น้องปองปายไปเนาะวันนี้เราจะย่างไปบ่อนที่เราเคยให้พี่น้องเนาะบ่อนที่เราเคยให้ให้พี่น้องในบ่อนในส้มก็คือเฮือนลาวพี่น้องเฮือนทรงลาวมันจะแบบอ่ามีคนอยู่บ่พี่น้องแม่นหลังจากแล้วบุญธาตุหลวงเนาะหลังจากแล้วบุญธาตุหลวงนี่จะมีคนอยู่บ่พี่น้องแถวนั้นเนาะแบบว่าคนแบบย่างออกกำลังกายบ่หรือว่าเอ่อคนไปเบิ่งหั้นนะพี่น้องแม่นส่วนหลายแล้วบุญเพิ่นจะให้เข้าฟรีพี่น้องสงสัยเห็นเพิ่นจะให้เข้าฟรีหลายกว่าเนาะแม่นเบิ่งบรรยากาศกันพี่น้องสิเป็นจั่งใดเนาะสาวนี่ก็ขี่รถไปนะพี่น้องเอ้ยคือวัดธาตุหลวงเหนือเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เนาะซิมพี่น้องโอ้งามหลายเนาะนี่วัดธาตุหลวงเหนือพี่น้องเด้อธาตุหลวงเหนือเนาะเวลาเพิ่นอ่าเข้าพรรษาออกพรรษาเพิ่นจะมาเข้าอยู่นี่พี่น้องแม่นงามหลายเนาะอืมช่วงบุญหั้นปื้อพี่น้องเอ้ยคนหลายเฮ็ดแล้วก็หลายว่าเนาะเก็บปีห้าพัน สี่พันพี่น้องเนาะมื้อหนึ่งคนเข้าเต็มแหละหนึ่งเนาะแต่มื้อนี้นักท่องเที่ยวบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อแม่นสาวเมื่อกี้นี้เรามาเบิ่งเมื่อกี้นี้นักท่องเที่ยวบ่หลายปานใดเนาะแม่นนี่ก็คือยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีท่องเที่ยวลาวพี่น้องจันปีสองพันยี่สิบสี่เนาะพี่น้องเนาะปีท่องเที่ยวลาวสองพันยี่สิบสี่พี่น้องคักบ่ได้พี่น้องคักเนาะมื้อนั้นเรามาก็ก็มีคนอยู่ได้พี่น้องย่างไปเบิ่งแต่มื้อนี้นี่สงสัยจะมีแต่เจ้าของติพี่น้องสงสัยมีแต่เจ้าของเนาะเจ้าของอ่าเพิ่นสัมปทานอยู่นี่พี่น้องนภาเฮือนลาวพี่น้องนภาเฮือนลาวพี่น้องเด้อขาวเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้สงสัยสิย่างเข้าไปได้อยู่พี่น้องนี่สงสัยเพิ่นเปิดนี่ย่างเข้าไปได้อยู่พี่น้องหน่อยหนึ่งกันเนาะพี่น้องเนาะย่างไปเบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะนี่พี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะช่วงบุญธาตุหลวงนั่นเป้าพี่น้องนี่นะเต็มเลยนี่นะคน <laughs> ส่วนหลายจะมาถ่ายรูปเนาะพี่น้องถ่ายรูปเนาะเพราะว่าเป็นซิกเนเจอร์นี่ก็แม่นตัวนี้เนาะช่วงบุญธาตุหลวงนี่นุ่งซิ่นไหมเบี่ยงแพพี่น้องนี่นั่นแหละนี่รูปช้างพี่น้องเด้อช้างเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นลาวก็แม่นพี่น้องสัญลักษณ์เนาะไก่บุญช้างพี่น้องที่แขวงไชยบุรีไกลๆเลยพี่น้องเด้อไกลๆแล้วเนาะนี่พี่น้องนี่ซิกเนเจอร์นี่ส่วนหลายเพิ่นมักถ่ายแต่อยู่นี่พี่น้องนี่ส่วนหลายจะเป็นมุมนี้ส่วนหลายพี่น้องมุมนี้เวลาเพิ่นบุญธาตุหลวงนี่เพิ่นจะไต่ไฟพี่น้องมันจะอ่าซื่อปึ๊บเลยพี่น้องแม่นโคตรงามพี่น้องสาวลาวส่วนหลายเนาะมาถ่ายเนาะหรือว่าเป็นสู่คู่หมู่แฟนก็ว่ากันไปเนาะนี่นั่นแหละก็รู้สึกแบบแล้วบุญธาตุหลวงก็ เงียบเหงาหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> เนาะ นั่นแหละ เงียบเหงาหน่อยหนึ่ง ส่วนนั้นก็คือเป็นอ่า บ่อนขาย ขายซิ้นบ่พี่น้องเนาะขายซิ้นขายเสื้อขายผ้าอะไรพี่น้องขาย หยังต่างๆอะไรพี่น้องแม่นจะเป็นติบข้าวก็มีเด้พู้นน่ะนี่ ติบข้าวก็มีเนาะ ส่วนหลายนักท่องเที่ยวนี่จะเป็นคนจีนกับ เกาหลีบ่พี่น้องแม่นคนไทยก็มีอยู่เนาะคนไทยก็มีแต่ว่าส่วนน้อยพี่น้อง ส่วนน้อยเนาะคนไทยก็มีอยู่แต่ว่าปีปีสองพันยี่สิบสี่เพิ่นจัดอันดับให้เนาะให้คนไทยเข้ามาเที่ยวลาวที่สุดพี่น้องแม่นคนจีนอันดับสองพี่น้องเด้อ แม่น คนไทยระดับ ล้านกว่าคนนะพี่น้อง แม่นเนาะ แต่ว่าก็ นี่ อันนี้ก็น่าจะแม่นคนจีนบ่พี่น้องนี่ก็ น่าจะเป็นคนจีนพี่น้องนี่ก็เนาะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นบ่อนทางลงเนาะ ถ่ายรูปพี่น้องจะถ่ายรูปได้ action action เลยพี่น้อง แล้วก็นักท่องเที่ยวพี่น้องเด้อ นักท่องเที่ยวแม่นบ่พี่น้องนี่ แล้วก็ทางเส้นนี้ก็เชื่อมต่อกับหาดหลวงพี่น้องเด้อทางเส้นนี้นะออกไปน่าจะเวียงเจริญพี่น้องเนาะเวียงเจริญเนาะออกหาดหลวงครับพี่น้องคักสุดเด้อเส้นนี้เด้อ อะไรพี่น้องโคตรคักเลยเนาะเนี่ยรถแล่นเข้ามาพี่น้องโอเคพี่น้องปองไปเมื่อกี้เฮาย่างออกมาแล้วพี่น้องย่างออกมาเนาะส่วนหลายก็นักท่องเที่ยวส่วนหลายจะเป็น นักท่องเที่ยวจีนนะพี่น้องเด้อจีนเนาะจะมาสังเกตเพิ่นล้มกันเนาะส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวจีนพี่น้องน่าจะเพิ่นไปเข้าห้องน้ำเนาะเพิ่นไปเข้าห้องน้ำต่างๆพี่น้องนั่นแหละ ก็อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดพี่น้องเด้อเพิ่นจะจัดอ่า ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ประตูไสพี่น้องเนาะประตูไสพี่น้องจะมีหิมะอีกได้พี่น้องเออนั่นแหละคักสุดเนาะ มีหิมะอีกได้เออ โคตรคักโคตรตึงเลยมีหิมะอีก นักท่องเที่ยวก็มาพี่น้องคนลาวก็มาเนาะบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงๆพี่น้องบางคนก็หาสู่หาแฟนมาพี่น้อง มาถ่ายรูปเด้พี่น้องแม่นถ่ายรูปเนาะถ่าย ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายบรรยากาศหลังจาก บ่ได้มาโดนเติบพี่น้องนี่ เห็นบ่ ยังงามคือเก่าพี่น้องผ่านไปจักกี่ปีก็งามคือเก่าเนาะสีทองพี่น้องเหลืองเออเฮออยู่พี่น้องสีทองเนาะ แม่น อันนี้ก็เห็นบ่เบิ่งถ่ายรูปพี่น้อง บางครับบางคนก็ถ่ายรูปได้ยิบยับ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 พี่น้อง ถ่ายรูปเนาะ บางคนก็จะเป็นแบบถ่ายรูปแบบว่าเป็นความทรงจำแม่น ถ่ายรูปเป็นความทรงจำเนาะที่ได้มาลิ้นประตูไสบางคนก็อยู่ต่างแขวงพี่น้องบางคนก็ เพิ่นอยู่ต่างประเทศเด้เนาะ ต่างประเทศก็ฮ้วยบ่ได้มาก็ถ่ายรูปไว้เนาะเป็นที่ระลึก <laughs> บ่เป็นที่ระลึกเลยนะพี่น้อง <laughs> บ่จะเป็นของเก่าของแก่แหละเนาะ <laughs> นั่นแหละ แล้วเบิ่งนี่หาลูกหาเต้ามามาลูบพี่น้องเอาบุญเนาะพี่น้องเนาะแม่นแม่นแม่นบ่โอ้ผ้าสีพี่น้องผ้าสีเนาะ ผ้าสีพี่น้องแม่น ยังคือเก่าพี่น้องเนาะ ทัวร์ต่างประเทศนี่ก็กลับไปหมดพี่น้องมื้อนี้ส่วนหลายก็มีแต่คนลาวหั้นแหละพี่น้องแม่นบ่มีแต่คนลาวหั้นแหละพี่น้องมื้อนี้คนลาวสดๆร้อนๆนี่แหละพี่น้องนี่นะแน่พี่น้องให้ลูกปล่อยนกพี่น้องเนาะปล่อยนกปล่อยหนูพี่น้องเนาะเอาบุญเอาหานนำกันพี่น้องแม่นนั่นแหละพี่น้องพี่น้องแน่แม่นเป็นเอ่อนี่พระก็มีแหละพี่น้องนี่มีพระมีหยังเนาะบ่ฮู้ว่าเอามาแต่ไสเนาะนั่นแหละพี่น้องบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงก็ได้มาอัปเดตพี่น้องเนาะอัปเดตเนาะอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงๆเนาะแม่นบ่ถ่ายรูปพี่น้องเบิ่งถ่ายรูปไปหนึ่งก่อนเนาะนี่พี่น้องยิ้มพี่น้องยิ้มมีการถ่ายรูปหลังจากบ่ได้มาโดนเติบพี่น้องแม่นบ่ได้มาโดนเติบก็ต้องมีการถ่ายรูปถ่ายรอยแล้วก็คือว่าส่วนหลายจะเป็นคนจีนหรือว่าเกาหลีพี่น้องแม่นน่าจะแม่นเกาหลีเนาะไอ้เนาะอันนี้นี่เป็นเกาหลีอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเกาหลีอีหลีเด้ออันนี้นะบ่แม่นจีนเนาะเกาหลีพี่น้องโอเคพี่น้องปองปายอันนี้จะเป็นทัวร์เกาหลีเด้อพี่น้องเด้อฟังเสียงแม่นเกาหลีอีหลีเนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องแม่นนี่ก็คักเนาะพี่น้องต่างประเทศมาเที่ยวลาวนี่ก็คักเลยพี่น้องคักเนาะคักๆๆพี่น้องอันนี้พี่น้องจุ่มกันเฮ็ดหยังพี่น้องนี่นะเอาซูมกันเนาะแต่เพิ่นจะแบบถ่ายรูปหรือว่าหลังจากถ่ายรูปถ่ายรอยแล้วก็แบบนี้แหละพี่น้องเนาะส่วนหลายก็แบบนี้เนาะต่างประเทศมาพี่น้องแม่นนั่นแหละพี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่อยค่ำยามแลงๆแล้วบ่พี่น้องโอ้เมื่อกี้ลืมเห็นอ่าอันอยู่ข้างหน้าก็คือติ๊บข้าวพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ย่างกายมาเนาะบ่ได้เห็นติ๊บข้าวพี่น้องนี่คือติ๊บข้าวนั่นเองเนาะไปย่างกายเมื่อกี้นี้บ่ได้สังเกตว่าแม่นติ๊บข้าวเนาะติ๊บข้าวอีหลีแหละบัดเนี่ย <laughs> งามหลายเนาะตะเว็นก็ตกดินแล้วเด้อพี่น้องเด้อตะเว็นตกดินเด้อนั่นแหละพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดอย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องที่ประตูไชพี่น้องเนาะเออนั่นแหละคักสุดพี่น้องนะมีหิมะอีกเด้อพี่น้อง <laughs> มีหิมะอีกเด้อพี่น้องเออตอนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อเป็นมื้อเคาน์ดาวน์พี่น้องเด้อย้านเพิ่นยิงบั้งไฟหุอยู่พี่น้องตุ้มๆๆๆๆเลยพี่น้องแม่นอยู่แถวลุ่มๆเนาะพี่น้องอยู่ลุ่มๆมันจะมีแบบว่าจั่งใดวะประตูไชเนาะอยู่ลุ่มเนาะแล่นซื่อนั่นแหละประตูไชอยู่ลุ่มนี่เนาะหลักสองหลักนี่อยู่ลุ่มนี้พี่น้องนั่นแหละบรรยากาศงามๆกันเลยเนาะงามๆบรรยากาศเนาะนี่ก็เป็นทัวร์ทัวร์ต่างประเทศอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องแม่นเพิ่นกำลังมาเนาะบ่กำลังมาเนาะต่างประเทศกำลังมาพี่น้องนี่นั่นแหละเบิ่งก่อนกินเอ่อสะลมสาลีกินหยังก็กินพี่น้อง <laughs> ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละพี่น้องโอเคพี่น้องปองปายเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้เราเข้าไปคนบ่หลายพี่น้องแต่เราออกมารู้สึกแบบคนหลายเนาะสงสัยเพิ่นจะเข้ามาจอยพี่น้องทัวร์เมื่อกี้นี้ออกไปก่อนแล้วเนาะแต่ทัวร์อ่า สองสามคันนี่จะเข้ามาเนาะย้านจะเข้ามาตัวนี้เนาะอันนี้น่าจะเป็นทัวร์เกาหลีเออน่าจะเป็นทัวร์เกาหลีเนาะเมื่อก่อนจะเป็นจีนพี่น้องแม่นเราฟังเสียงออกแล้วเนาะ <laughs> เฮาบ่เก่งเฮาก็ฟังออกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เออนั่นแหละออกหน่อยหนึ่งเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่ามาแล่นออกกำลังกายพี่น้องเด้อนี่ก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมมันก็แล่นออกกำลังกายแหล้วพี่น้องแม่นมื้อนี้น่ะ มื้อนี้หลังจากเฮาเฮาก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยเนาะ อีกหน่อยหนึ่งเนาะเราจะเอาเก็บกล่องเก็บหยังไปเป็นรถแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพและเส้นผมของเราก่อนเนาะ แม่น หลังจากห่างหายกันไปบ่ได้ออกกำลังกายโดนเติบเนาะ รถเราอยู่บ่ไกลๆพี่น้องรถเราน่าจะอยู่พุ่นเนาะไปหารถมาหนึ่งกันเนาะอาจจะ เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วพี่น้องเรานะเตรียมชุดเตรียมหยังเรียบร้อยเนาะ คนก็หาสู่หาแฟนออกกำลังกายพี่น้องแต่เรานี่สายเดี่ยวตลอด <laughs> นั่นแหละพี่น้องเด้อ มักก็ลืมฝากไลก์ฝากแชร์ฝากติดตามพี่น้องช่องคิดปากลายนะเพื่อจะบ่หาคลิปใหม่ๆอัปเดตข่าวสารบ้านเมืองเนาะ เออข่าวสารบ้านเมืองก็บ่ค่อยแล้วพี่น้องบ่ค่อยจะได้บ่นปานใดเนาะเล่นเกมเนาะ ส่วนหลายก็ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนั่นแหละบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศนักท่องเที่ยวแด่พี่น้องแล้วก็จีบสาวแด่ไปซั้นแหละเนาะ ตามที่เรากล้าแสดงออกพี่น้องกล้าแสดงออกตัวใดเฮ็ดตัวนั้นพี่น้องเนาะนั่นแหละ อย่าลืมพี่น้องเด้อฝากไลก์ฝากแชร์ฝากติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องเด้อบ๊ายบายพี่น้องไปก่อนพี่น้องไปก่อนเด้อบ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่เนาะคลิปหน้าโอ้สิงแท้เนี่ย